สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำ มัทฉะ นมหมีกับมัทฉะ น้ำเก๊กฮวยนะครับ ซึ่งน้ำเก๊กฮวยเนี่ยเราใช้น้ำเก๊กฮวยของดอยคำนะครับซึ่งเป็นน้ำเก๊กฮวยที่มี รสชาติหอมหวานกลมกล่อมไม่หวานโดดนะครับ อร่อยมากครับน้ำเก๊กฮวยดอยคำ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาทำการ ปั่นน้ำมัทฉะนะครับมัทฉะยี่ห้อนี้หอมสีสันสวยงามมากเลยครับ คุ้มค่าราคาครับกระป๋องหนึ่งนี่สี่ร้อยนิดๆผมทำมา สิบกว่าแก้วแล้วน่าจะกระป๋องนึงน่าจะได้ยี่สิบแก้วอยู่นะครับ พอเราปั่นมัทฉะให้ได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาเทตักเลี้ยงลงใน แก้วที่เราทำไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมัทฉะน้ำเก๊กฮวย